ได้ได้ได้ครับมา สวัสดีครับ
มาหรือยังเข้ามาหรือยัง
เห็นแต่หัวไม่หันไม่หัน
ต้องมาแล้วแน่ๆเลย ข้างในฮือฮาแล้วต้องมาแล้วแน่ๆ
เอาครับ ครับ
ตอนนี้พี่โอบปวดเยี่ยวมากบอกเลย
ขอบคุณครับ พี่แป้น
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณของขวัญนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่แป้นนักวอลเล่นะครับก็ ขอบวันนั้นพี่แป้นไปหาปายแล้วก็นุกด้วยอยู่ที่งาน
ข้างในเต็มเลยครับดูข้างใน
ไว้ถ้าพี่แป้นแข่งเดี๋ยวปายกับนุกไปเชียร์นะครับยังไง
ถ้าเห็นในกระจกนะ ถ้าเห็นในกระจกจะเห็นยืนข้างในนี่ครับเต็มเลยครับ
บอกปายด้วยนะถ้าว่างไปแน่นอนครับ
ถือโทรศัพท์เต็มเลยครับ ครับ
เอากด
น่าจะใกล้ออกมาแล้วนะครับเพราะว่าข้างในเต็มเลยครับ โอ้ใครหอบลูกวิ่งครับใครหอบลูกวิ่งมา กลัวไม่ทันนะครับหอบลูกวิ่งหอบลูกวิ่งมาเลยนะครับ ได้ครับได้ครับ ครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ้าว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขออนุญาตนะครับโอ้ยน้อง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 โดนลุมเดี๋ยวไปช่วยน้องก่อนนะ ไปช่วยน้องก่อนนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องไว้ไปช่วยน้องก่อนนะ ใครเคาะ ใครเคาะทำไม ใครเคาะทำไม
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับคิดถึงมากเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับทุกคน
ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกคนนะ มาต้อนรับอย่างดีเลย ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณมากๆเลย ต้อนรับอยู่สนามบินเลยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ย
เอ้า ครับ ขอบคุณทุกคนเลยครับพี่ครับขอบคุณทุกคนเลย มานี่นะ ผมไปนี่หน่อย สวัสดีครับ กูมาขี่มาชิมาหลายวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ผมไปหน่อยครับที่นี่ผมไปหน่อยผมไปหน่อย
เดี๋ยว
ผมไปหน่อยผมไปไม่ได้
ให้พี่เข้มมาก่อนนะครับทุกคน
เราไม่เรียกขับรถไม่ได้นะครับ ผมไปได้ผมไปได้ผมไปได้
ครับผม
ลงก่อน
บายบายบายครับ เราจะปิดครับเราจะปิดได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับ โอเคครับผมโอเคครับ
เจอกันเจอกันขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรหล่นอะไรหล่น
ครับโอเคครับ ขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ระวังแขนระวังแขน
โอเค
เจอกันครับ8
ตัวเล็กระวังมือนะครับ ระวังมือน้องด้วยครับ
ปิดเลยครับปิดเลย
ระวังมือน้องด้วยครับระวังมือตัวเล็กด้วย
มาเจอกันเจอกันตอนเย็นครับตอนเย็นเจอกันครับ บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันตอนเย็นครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย อ้าว
เดี๋ยว
นก เดี๋ยวนี้
อาจารย์เชียร์ขอให้น้องนั่งครับผมบ่าหลังครับน่ารักโอเคป้าสุดยอดอ่ะ เขาไปวัดดาราเกาหลีมาใส่เนี่ยเขาจะมาเดินทางเหมือนกัน
สวัสดีครับสวัสดีคนที่อยู่ในไลฟ์สดนะตอนนี้นะครับโอ้10,000 คนเลยเหรอ
อ๋อ
โอ้
ดูหลังขาวๆไปก่อนครับ โอ้ยเจ็ดหอดที่ละเนาะเป็นนะ ทำเป็นนิ่งเด้มันอยู่ในรถตู้นะ ทำเป็นนิ่งคักเด้
แอร์พอเสียหูหนู
แบบนี้ในรถตู้เด้ทำเป็นนิ่งเด้เอิ้น ทุกคน แป๊บนึงนะ เจอกันนะครับเจอกันนะครับคืนนี้เจอกันนะครับ
ใบกระเป๋า
คืนนี้เจอกันที่งานนะครับ